นครสวรรค์ หรือเมืองสี่แคว เป็นเมืองเก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งโบราณ ด้วยพบหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างมากมาย ที่ชุมชนจันเสน ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่อำเภอตาคลี จากหลักฐานที่พบ ทราบว่า ดินแดนแห่งนี้ เคยเป็นชุมชนโบราณในยุคทวาราวดี หรืออาจจะเก่ากว่านั้น ด้วยเหตุที่เมืองนครสวรรค์นี้ เป็นจุดรวมของแม่น้ำสี่สาย คือแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน ที่ไหลลงมาจากทางภาคเหนือ มาบรรจบกันที่ตำบลปากน้ำโพ สายน้ำทั้งสี่สายนี้ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายใหญ่ คือแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศ ที่ไหลผ่านจังหวัดต่างๆในภาคกลาง ไปจนถึงกรุงเทพมหานคร และออกอ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการ มีความยาวระยะทางประมาณ 370 กิโลเมตร สายน้ำแห่งนี้ เป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านในภาคกลางมายาวนาน นักวิชาการผู้รู้ทางประวัติศาสตร์ จึงสรุปได้ว่า เมืองนครสวรรค์แห่งนี้ ในอดีต เป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำ และเป็นจุดรวมของชุมชนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ความสำคัญของเมืองนครสวรรค์ตามที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงส่วนเสี้ยวหนึ่ง ของความสำคัญอีกหลายๆมุม ที่ไม่อาจจะกล่าวถึงได้หมดในเวลาเพียงเท่านี้ และที่เมืองนครสวรรค์แห่งนี้ ยังเป็นที่ก่อกำเนิดพระสงฆ์ระดับเกจิอาจารย์หลายท่าน แต่ที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชมในตอนนี้ ก็คือพระเกจิอาจารย์ ที่ชาวบ้านลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ต่างขนานนามให้ท่านว่า เทพเจ้าเขาช่องแค หลวงพ่อพรหม ถาวโร หลวงพ่อพรหม ถาวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นอมตะเถระ เพราะว่า แม้ร่างของหลวงพ่อพรหม ก็หาได้มีอันเน่าเปื่อย ไปตามสภาพของธรรมชาติและธรรมดาไม่ ยังคงรูปสมบูรณ์แบบ เหมือนคนที่กำลังหลับอย่างเป็นสุขเช่นนั้น มีคนบางกลุ่มให้ข้อคิดว่า ท่านอาจจะตั้งอธิษฐานจิตไว้ก่อนไม่ให้เน่าเปื่อย จากหลักฐานที่ปรากฏชัดว่า หลวงพ่อท่านชื่อ พรหม นามสกุลว่า โกสรัง บิดาชื่อหมี มารดาชื่ออ่ำ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น5 ค่ำ เดือน 5 ปีมะ